อันยอง อันยอง กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วครับ FC บอสโจ ยมนินทร์ นามวงศาด้วยนะครับผม ผมจะให้ดูคอมเมนต์นี้นะครับเด้อ คอมเมนต์นี้ดูตามนี้ อ่านตามนี้เลยนะครับเด้อ ผมไม่ได้หยิบคอมเมนต์นี้ขึ้นมา เพื่อจะสร้างประเด็นดราม่า บ่ได้สร้างประเด็นดราม่า บ่ได้ต้องการหยัง ที่เอาหยิบยกขึ้นมาก็คือว่ามันเป็นความสะใจของ FC เหมือนผมนะครับเด้อ นี่แหละครับสิ่งที่ FC ต้องการ ไม่รู้ว่าใครต้องการบ้างล่ะ ผมในฐานะ FC ผมก็บอกว่าเป็น FC ที่ FC ต้องการ บอสโจ ยมนินทร์เข้าออกมาตอบโต้บุคคลนี้เป็น เขาเรียกว่าสะใจ สะใจ FC อย่างผมมาก บอสโจเราส่วนมากเราแกจะเงียบ แกจะเงียบ แกจะบอกทุกคน จะบอกลูกๆในองค์กรทุกคน บอกว่าถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรที่มันดราม่าปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านนะครับเด้อ ปล่อยผ่าน แกก็บอกปล่อยผ่านมาทุกเรื่องแหละครับ แต่ในฐานะที่เป็น FC คือเงียบเกินไปมันก็ไม่ดี สำหรับตัวผมนะ เงียบเกินไปก็บ่ดี นี่คือบอสโจออกมาตอบโต้แล้ว นี่แหละครับ ไอ้เบิร์ดนี่แหละครับเด้อ ไม่ชอบเขา แต่เขามาคอมเมนต์ในพื้นที่ของเขา ในช่องของเขา บอสโจออกมาตอบโต้แบบสะใจผมมาก สะใจ FC ผมเชื่อว่าหลายๆ คนต้องการแบบนี้แหละครับ อย่าเงียบบอสครับ อย่าเงียบครับ ไม่ต้องกลัวหรอกครับ คนแบบนี้มันไม่เชียร์เราอยู่แล้ว มันบ่เชียร์เฮา เฮาก็บ่จำเป็นต้องให้ค่ามัน ด่ามันไปโลด มันด่าเฮาคือมา เฮาก็ต้องด่ามันคือเก่า ด่ามันโลดครับ ไม่ต้องไปสนใจว่า โอ้ย ถ้าเกิดด่าไปแล้ว คนอื่นเขาจะไม่ชอบเราว่าเราเป็นผู้บริหารแล้ว มีความคิดหรืออะไรก็ได้ เขาจะมาตอบโต้หรือเขามาพูดอะไรให้ก็บ่ได้เลย แตะต้องบ่ได้เลย ไม่ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกันครับ ทุกคนมันมีความคิดความรู้สึกทั้งนั้น บอสโจก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความรู้สึก เขาเงียบมาโดนแล้ว ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันด่ามาเฮาด่ากลับ ไม่ต้องไปสนใจ คนที่รักเรามันมี ถ้าเกิดยิ่งเงียบไป คนที่เขารอที่จะสนับสนุน รอที่จะเชียร์นะ เขารู้สึกว่าจะไปตอบโต้แทนแบบนี้ มันก็เกินไป เจ้าของตัวต้องออกมาพูดบ้าง พูดบ้าง ผมจะเสริมเข้าไปเอง หลายๆ คนเขาก็สะใจครับ ไม่เชื่อ ผมบ่เชื่อหรอกครับว่าคนแบบว่าเขามาด่าแล้ว บอสโจไปตอบโต้แล้วเป็น FC บอสโจแท้ๆ นี่ โอ้ย อย่าไปว่าเขา เป็นผู้บริหารต้องควบคุมสติอารมณ์ได้ แม่นครับ บอสโจควบคุมอารมณ์ได้ แต่ถ้าเกิดมันบ่อยเกินไปหรือมันถี่เกินไป ถ้าเกิดไม่ออกมาพูดบ้าง มันก็จะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องยูทูบ ไม่ว่าจะเป็นช่องของแอปสีฟ้า ช่องอะไรก็แล้วแต่ ออกมาตอบโต้แบบนี้แหละครับ มันสะใจของ FC อย่างผมมากเลย ผมบอกเลย ผมอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เชียร์ให้บอสโจออกมาตอบโต้นะครับเด้อ ถามว่าคอมเมนต์บอสโจแรงไหม แรง หรือว่าดีไหม ดี เอาให้มันซักตายซักตุยไปนั่น ตายข้านั่นละ ไม่ต้องไปสนใจมัน อย่าไปอ่อนซ้อนมัน มันพูดดีกับมัน มันก็คือเก่า เว้าดีก็คือเก่า เว้าฮ้ายก็คือเก่า ซุมนี้นั่น บอกเลยว่าดีก็ดีคือเก่า มันก็ไม่เชียร์ไม่สนับสนุน ก็คือคนมันไม่ชอบ มันก็คือไม่ชอบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ปัญหามันไม่ได้เกิดอยู่ที่บอสโจ ปัญหามันเกิดอยู่ที่ตัวไอ้ตัวนี้ไอ้เบิร์ดนี่แหละ เป็นหยังวะติ ก็คือฮู้อยู่แล้วว่าบอสโจเขาทำเพจขึ้นมา มึงไปกดติดตามเขาทำไม มึงไปกดติดตามมันก็เด้งไปหามึงสิ มึงไปก็ยกเลิกติดตาม แต่ยกเลิกมันก็มีโอกาสเด้งไปหา เพราะเพจเขา มันกำลังถูกส่งออกไปให้หลายๆคน มึงยิ่งไม่ชอบ มันยิ่งเด้งไปหามึง มึงทำได้เต็มที่คือปัดผ่านเลื่อนผ่านหรือก็บล็อกแค่นั้นเอง แค่คนคนเดียวจะไปอ่อนซ่อนมัน FC ที่สนับสนุนของเพจเนี่ยมีเป็นล้าน แค่ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยคงไม่ทำให้เพจเขาถูกปิดค่าไปเลยหรอก ด่าไปเลยครับ บอสผมนี่แหละสนับสนุนคนหนึ่งจะไปอ่อนซ่อนมัน ไอ้พวกบอกเลยสัมภเวสีดีๆนี่เอง ไม่ยินดียินร้ายกับคนอื่น เขาได้ดีก็บ่ยินดีนำเขา รอที่จะเหยียบย่ำเขา โอ้โห กว่าที่เขาจะล่มจม กว่าที่คุณจะได้เหยียบย่ำเขาน่ะ คุณคงตุยไปแล้วแหละ เออ ของเจ้าตุยไปแล้ว คนที่เขารักก็มี คนที่เขาพร้อมที่จะมีนะครับ เรื่องบอสโจ ผมว่าบอสโจรอบนี้ก็คือทำได้ดีมากนะครับ ทำได้ดีมากเลย ออกมาพูดซะบ้าง มันจะเป็นการสะใจ คือ FC คือผมนี่สะใจ สายดาร์กคือผมนี่สะใจมากเลยนะครับ ขอบคุณบอสโจที่ออกมาปกป้องตัวเองบ้าง ออกมาปกป้ององค์กร เอามันอีก บักไหนมามองอีก เอามันอีก อย่าปล่อยผ่าน บาดนี้บ่ต้องปล่อยผ่าน คนที่รอ คนที่เขาเป็น FC จริงๆเนี่ย เขาบ่ได้อันนั้นหรอก ถ้าเกิดคนมีสติสัมปชัญญะจริงๆเนี่ย เขาปัดผ่านกันแล้ว ไม่ต้องมาออกคอมเมนต์แบบ คิดว่าคอมเมนต์แบบนี้ <laughs> ตัวเองดูดีอ่ะ ดี ดีอยู่แล้ว ดีสำหรับตัวเอง แต่คนอื่นเขามองมาแล้วดูสิ เขาคอมเมนต์ตอบโต้มึงนะ ไอ้เบิร์ดนะ ไปคิดไปเบิ่งเอาเอง ถ้าเกิดไม่ชอบก็แค่ปัดผ่าน เลื่อนผ่าน บ่เลื่อนผ่านก็บล็อกเขาไป บ่อยากให้เห็นโพสต์นี้อีก ก็แค่นั้นเอง อันนี้มันคอมเมนต์แบบนี้มันโชว์โง่เกินไป มันโชว์โง่เกินไปนะ ดูหน้าดูตาก็น่าจะคนน่าจะมีอายุ แต่ก็น่าจะไม่รู้ว่ามันเป็นอีหยังกับของ ไม่รู้ว่ามันเป็นอีหยังกับบอสโจ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกับองค์กรสาวน้อย อะไรนักหนาของมัน คือบอสโจแล้วว่านั่นแหละ <laughs> บอสโจไปขี่ได้ส่งแล้วลืมซักนี่จังไดเฮ้ย โอ้ย เป็นไห้พวกเด้อ เห็นว่าก็ได้ ไม่ชอบเขาก็เลื่อนผ่านก็ได้หัวหน้า นะ นี่แหละบอสโจทำได้ดี บอกเลยว่าดี ดีมาก รอบนี้ก็คือดีที่สุดนะครับเด้อ คนที่เขาพร้อมที่จะเชียร์เจ้า เยอะ ไอ้คนที่มันไม่เชียร์น่ะ เว้าดีให้ตาย มันก็บ่เชียร์คือเก่า มันก็ถ่าหยุมคือเก่า เออ สังเกตเอาง่ายๆ ตอนนี้กำลังไปได้ดี กำลังไปได้สวย ไม่ว่าจะเป็นเพจ ไม่ว่าจะเป็นช่องยูทูบ ไม่ว่าจะเป็นองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการ ไอ้หมอลำวงหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นวงหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นวงสอง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นหนังที่กำลังทำ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ทำไปเลยครับบอสโจ ไม่ต้องไปสนใจมัน มันด่ามาอีก บอสโจก็ด่ามาอีก ด่ามันขึ้น บอสด่าขึ้น ผมก็เสริมคือเก่า เอฟซีพร้อมที่จะเสริมคือเก่า หลายๆคน ทีมงานผมเยอะแยะ อัดคลิปลงไปด่ามันคือเก่าเลย บักใดก็ซ่าง ผู้ใดก็ซ่าง สิบ่ว่าจะเป็นช่องยูทูบก็ซ่าง มา เราตอนเนี้ยอ่อนแอไม่ได้แล้ว ก็คือออกมาปกป้องตัวเองได้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าบอสโจคิด แต่กลัว กลัวอย่างเดียวก็คือกลัวว่าจะเสียฐานเอฟซี บ่ต้องไปสนใจ บ่เสียแน่นอน มีแต่จะเพิ่มขึ้น มีแต่จะเพิ่มขึ้น บอกเลย บอส บอกเลย ยองมันอย่างเดียว หยุมมันอย่างเดียว หยุมมันเป็น ส่งข้อมูลมา ผมสิหยุมมันให้ <laughs> บอกเลย เอา อ้ายอุ๋ย เอาบักนี้ไปหยุมให้ข่อยแน่สิ มา มา ส่งมา ผู้ใดก็ได้ เอาบักนี้ไปหยุมแล้วเอาบักนี้จับไปแขวนนู่นมา คันบ่กล้านั่น คันกล้าอยู่แล้วว่ากลัว แต่กลัวว่าจะโดนดราม่ามา ผมนี่คนหนึ่งที่ไม่กลัวดราม่า ผมบ่ได้ย่านดอกดรามงดราม่าเนี่ย เพราะต้องการมากดราม่าตอนนี้น่ะ แต่บอสโจก็ต้องออกมาปกป้องตัวเอง ออกมาปกป้ององค์กรแบบนี้แหละดีแล้ว มันคอมเมนต์มาอีกกับอีก มา เดี๋ยวช่องยูทูบต่างๆ เขาทำคลิปด่ามัน ไอเนี่ย บ่รู้ละ มันสะใจ บอกเลยว่ารอบนี้คือสะใจเป็นที่สุดเลย นี่แหละคือ นี่คือสิ่งที่ต้องการ ไม่อยากให้เห็นบอสโจนิ่ง ไม่อยากเห็นบอสโจปล่อยผ่าน ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านไป ยิ่งปล่อยมันก็ยิ่งลามปาม มันก็ยิ่งลามปาม บ่ต้องไปย่านหรอก ผู้ติดตามเป็นล้าน คนซังสองคนสามคนนี่ก็ซ่างหัวปอดมัน เรามีคนรักเป็นล้าน ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> บ่ได้สอน ได้แค่มาสนับสนุน มาสนับสนุนความคิด มาสนับสนุนคอมเมนต์ ของคอมเมนต์ไอ้นี่แหละ ไอ้ค้างไว้อยู่นี่แหละ นี่แหละ สนับสนุนความคิด แล้วสนับสนุนบอสโจ ยมนินทร์ นามวงศา บ่ได้อวยครับ บัดนี้สะใจ บอกเลยว่าถืกใจผมแฮง ถืกใจผมแฮงนะครับเด้อ แล้วก็ช่องหลายๆ ช่องที่จะเอาไปทำ ไปหยุม ไปหยุมเลย บ่ต้องไปย่านมัน บ่ต้องไปกลัวถ้าเสียฐานเอฟซี ไม่ต้องไปกลัวเสียเอฟซี ไม่ต้องไปกลัวเสียแฟนคลับ ไม่ต้องไปกลัวเสียผู้ติดตาม อย่าไปเงือด คนซังมีส่ำนั้น คนรักยิ่งเยอะนะครับผม ฝากไว้ให้คิดนะครับ ไอ้เบอร์ จังไรมันก็บ่ได้วัดว่างๆ นะ <laughs> อันยอง อันยอง